พื่อนยายไฝไปไม่ถึงแล้วค่ะวันนี้ นี่ค่ะสภาพหลังฝนตกวันนี้นะคะ ท้องอ่าไร่ท้องนา หรือทุ่งนาบ้านเราก็เริ่มชื่อเลยค่ะเพื่อนๆปล่อยเขาอยู่อย่างนี้ค่ะ อยู่กับความสดชื่นตามธรรมชาติของเขาเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะนะคะเพื่อนๆความเห็นไหมคะ สวยงามมากดอกรักเนาะตรงนู้นต้นนู้นสีขาวอันนี้สีออกม่วงๆขาวๆเห็นไหมคะก็ได้ฝนค่ะเพื่อนๆฝนก็ได้ความชื่นฉ่ำแค่นี้นะคะเพื่อนๆดูดินก็รู้ค่ะก็มีความชื่นฉ่ำเพราะว่า ฝนตกนานพอสมควรนะคะครึ่งชั่วโมงนี่แล้วก็แรงด้วยทั้งลมด้วยก็พอโดนน้ำฝนนิดๆหน่อยเขาก็จะเขียวจะอุ่มเพราะว่าอะไรคะอ่า ใบ ฤดูใบไม้ผลิมันผ่านไปแล้วเนาะ ผ่านไปแล้วข้างหน้าเขาเลยค่ะเพื่อนๆปล่อยเขาอยู่อย่างนี้ค่ะ อยู่กับความสดชื่นตามธรรมชาติของเขาเห็นไหมคะ นี่ค่ะสวยงามค่ะนะคะเพื่อนๆ ความเห็นไหมคะนี่คือดอกรักมีเยอะๆก็ไม่มีราคา นี่ค่ะชะชะโรมความร้อนนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยมากดกมากสีม่วงขาวนะคะ นี่ค่ะ เต็มนะคะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะแต่วันนี้ฝนตกวันแรกค่ะ โอ้มาดูบรรยากาศกันค่ะเพื่อนๆเห็นดอกรักไหมคะ ได้น้ำฝนเป็นไงคะสดชื่นเลยค่ะ สดชื่นเลยค่ะเพื่อนๆดู ก็ซึมซับซึมซับซึมซับเข้าไปเลยไหลลงพื้นข้างล่างนะคะเพื่อนๆแต่นี่ค่ะสดชื่นได้ใจก็คือดอกรักเนี่ยค่ะเพื่อนเห็นไหม ดอกก็ซึมซับซึมซับซึมซับเข้าไปเลยไหลลงพื้นข้างล่างนะคะเพื่อนๆแต่นี่ค่ะสดชื่นได้ใจก็คือดอกรักเนี่ยค่ะเพื่อนเห็นไหม ดอก ให้ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆให้ดูบรรยากาศหลังฝนตกอ๋อนู่นคืออ่าทุ่งดาวเรืองเห็นเหลืองๆนู่นไหมคะมันสดชื่นที่เขาได้น้ำฝนเห็นไหมคะเพื่อนเห็นเห็นน้ำฝนเกาะไหมคะ นี่ค่ะ สวยมากดีใจด้วยนะจ๊ะคุณดอกรักคุณได้ฝนมา แต่วันนี้เพิ่งจะโดนโดนฝนโดนอะไร พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะเริ่มเคี้ยวชะอุ่มค่ะเพื่อนๆต้นไม้ใหญ่ลักษณะของเขาก็คือขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยค่ะรู้สึกว่าดีใจกันทั่วหน้าคือต้นไม้นี่แหละค่ะเขาร้อนมานานนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ พอเดือนเมษาเขาก็เริ่มหว่านข้าวนะเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศนะคะตอนเย็นๆ อืมเห็นไหมคะความชุ่มชื้นมาเยือนต้นไม้ ถือว่าใช้ใช้ได้ในความดินดินตอนนี้จะตกอีกสักสามรอบก็ยังไม่มีน้ำขังหรอกค่ะเพราะอะไรคะดินก็แห้งมาหลายเดือนเนาะพอตกปุ๊บเห็นเคยเห็น เนาะเคยดูแต่ดอกเห็นไหมคะดอกสวยมากเขาได้รับน้ำฝนกับเพื่อนๆดอกรักข้างทางนี่เขาเรียกดอกรักริมทางของแท้นะคะ เห็นไหมคะนี่คือดอกรักมีเยอะๆก็ไม่มีราคา นี่ค่ะชะชะโรมความร้อนนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยมาก ดกมากสีม่วงขาวนะคะ นี่ค่ะ ชื่นฉ่ำนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีอาเทศฤดูการไถกลบนะทีนี้ถ้าพอฝนมันตกนิดหน่อยก็จะเริ่มไถกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ไถกลบไม่อยากให้เขาหมดความสวยสดชื่น ไม่อยากให้เขาเหี่ยวฉันเห็นเคยเห็น เนาะเคยดูแต่ดอกเห็นไหมคะดอกสวยมากเขาได้รับน้ำฝนกับเพื่อนๆดอกรักข้างทางนี่เขาเรียกดอกรักริมทางของแท้นะคะเขาก็ซึมซับซึมซับซึมซับเข้าไปเลยไหลลงพื้นข้างล่างนะคะเพื่อนๆแต่นี่ค่ะสดชื่นได้ใจก็คือดอกรักเนี่ยค่ะเพื่อนเห็นไหม ดอกชะชะโรมความร้อนนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยมาก ดกมากสีม่วงขาวนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ซึมซับซึมซับซึมซับเข้าไปเลยไหลลงพื้นข้างล่างนะคะเพื่อนๆแต่นี่ค่ะสดชื่นได้ใจก็คือดอกรักเนี่ยค่ะเพื่อนเห็นไหม ดอกก็ซึมซับซึมซับซึมซับเข้าไปเลยไหลลงพื้นข้างล่างนะคะเพื่อนๆแต่นี่ค่ะสดชื่นได้ใจก็คือดอกรักเนี่ยค่ะเพื่อนเห็นไหม ดอกรักอุ้ยสวยงามยายไฟไม่กล้าเด็ดเขาแล้วเพราะอะไรคะ อ่ายายไฟเห็นมันสวยอยู่ในต้นเขาแล้วเนี่ยจะไม่กล้าเด็ดเลยค่ะสงสารเขา อืม พอโดนน้ำฝนนิดๆหน่อยเขาก็จะเขียวจะอุ่มเพราะว่าอะไรคะ อ่า ใบ ฤดูใบไม้ผลิมันผ่านไปแล้วเนาะ ผ่านไปแล้วข้างหน้าสดชื่นที่เขาได้น้ำฝนเห็นไหมคะเพื่อนเห็นเห็นน้ำฝนเกาะไหมคะเนี่ย สวยมากดีใจด้วยนะจ๊ะคุณดอกรักคุณได้ฝนมารู้สึกว่าดีใจกันทั่วหน้าคือต้นไม้นี่แหละค่ะเขาร้อนมานานนะคะเพื่อนๆเห็นไหมสนับสนุนคลิปของยายไฟด้วยนะจ๊ะ รับชมโฆษณาให้จบด้วยค่ะขอบคุณค่ะคลิปใหม่เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฟสายลุยค่ะช่วยสดชื่นที่เขาได้น้ำฝนเห็นไหมคะเพื่อนเห็นเห็นน้ำฝนเกาะไหมคะเนี่ย สวยมากดีใจด้วยนะจ๊ะคุณดอกรักคุณได้ฝนมาเพื่อนแล้วก็จะเขียวชอุ่ม ในเดือนอ่านี่แหละค่ะมีเมษาพฤษภานี่ค่ะต้นไม้ก็จะเขียวชอุ่มรับ รับฝนเต็มเต็มโอ้มาดูบรรยากาศกันค่ะเพื่อนๆเห็นดอกรักไหมคะ ได้น้ำฝนเป็นไงคะสดชื่นเลยค่ะ สดชื่นเลยค่ะเพื่อนๆดู ก็ได้ความชื่นฉ่ำแค่นี้นะคะเพื่อนๆดูดินก็รู้ค่ะก็มีความชื่นฉ่ำเพราะว่า ฝนตกนานพอสมควรนะคะครึ่งชั่วโมงนี่แล้วก็แรงด้วยทั้งลมด้วยก็ยายไฝเป็นป่าเก็บเห็ดนะคะเพื่อนๆป่าเก็บเห็ด ร่วงหมดแล้วค่ะเหลือแต่กิ่งกิ่งก้านสาขาแล้วก็จะเริ่มแตกใบอ่อนใหม่นะคะเพื่อนยายไฝไปไม่ถึงแล้วค่ะวันนี้ นี่ค่ะสภาพหลังฝนตกวันนี้นะคะท้องอ่าไร่ท้องนาหรือทุ่งนาบ้านเราก็เริ่มชื่นสดชื่นที่เขาได้น้ำฝนเห็นไหมคะเพื่อนเห็นเห็นน้ำฝนเกาะไหมคะเนี่ย สวยมากดีใจด้วยนะจ๊ะคุณดอกรักคุณได้ฝนมาสนับสนุนคลิปของยายไฝด้วยนะจ๊ะ รับชมโฆษณาให้จบด้วยค่ะขอบคุณค่ะคลิปใหม่เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสนับสนุนคลิปของยายไฝด้วยนะจ๊ะรับชมโฆษณาให้จบด้วยค่ะขอบคุณค่ะคลิปใหม่เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะพอโดนน้ำฝนนิดๆหน่อยก็จะเขียวจะอุ่มเพราะว่าอะไรคะ อ่า ใบ ฤดูใบไม้ผลิมันผ่านไปแล้วเนาะ ผ่านไปแล้วข้างหน้า แต่วันนี้เพิ่งจะโดนโดนฝนโดนอะไร พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะเริ่มเคี้ยวชะอุ่มค่ะเพื่อนๆต้นไม้ใหญ่ลักษณะของเขาก็คือก็ซึมซับซึมซับซึมซับเข้าไปเลยไหลลงพื้นข้างล่างนะคะเพื่อนๆแต่นี่ค่ะสดชื่นได้ใจก็คือดอกรักเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ดอกชะชะโรมความร้อนนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยมากดกมากสีม่วงขาวนะคะ นี่ค่ะ ไม่อยากให้เขาหมดความสวยสดชื่น ไม่อยากให้เขาเหี่ยว ให้ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆให้ดูบรรยากาศหลังฝนตกอ๋อนู่นคืออ่าทุ่งดาวเรืองเห็นเหลืองๆนู่นไหมคะรู้สึกว่าดีใจกันทั่วหน้าคือต้นไม้นี่แหละค่ะเขาร้อนมานานนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเพื่อนๆแล้วก็จะเขียวชอุ่ม ในเดือนอ่านี่แหละค่ะมีเมษาพฤษภานี่ค่ะต้นไม้ก็จะเขียวชอุ่มรับ รับฝนเต็มเต็มไฟเป็นอ่าป่าเก็บเห็ดนะคะเพื่อนๆป่าเก็บเห็ด ร่วงหมดแล้วค่ะเหลือแต่กิ่งกิ่งก้านสาขาแล้วก็จะเริ่มแตกใบอ่อนใหม่นะคะชื่นฉ่ำนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีอาเทศฤดูการไถกลบนะทีนี้ถ้าพอฝนมันตกนิดหน่อยก็จะเริ่มไถกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ไถกลบเห็นไหมคะ สวยงามมากดอกรักเนาะตรงนู้นต้นนู้นสีขาวอันนี้สีออกม่วงๆขาวๆเห็นไหมคะเขาได้ฝนค่ะเพื่อนๆฝน ให้ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆให้ดูบรรยากาศหลังฝนตกอ๋อนู่นคืออ่าทุ่งดาวเรืองเห็นเหลืองๆนู่นไหมคะเขาก็ซึมซับซึมซับซึมซับเข้าไปเลยไหลลงพื้นข้างล่างนะคะเพื่อนๆแต่นี่ค่ะสดชื่นได้ใจก็คือดอกรักเนี่ยค่ะเพื่อนเห็นไหม ดอกรื่นฉ่ำนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีอาเทศฤดูการไถกลบนะทีนี้ถ้าพอฝนมันตกนิดหน่อยก็จะเริ่มไถกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ไถกลบขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยค่ะช่วยนะ แต่วันนี้เพิ่งจะโดนโดนฝนโดนอะไร พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะเริ่มเคี้ยวชะอุ่มค่ะเพื่อนๆต้นไม้ใหญ่ลักษณะของเขาก็คือถือว่าใช้ใช้ได้ในความ ดินดินตอนนี้จะตกอีกสักสามรอบก็ยังไม่มีน้ำขังหรอกค่ะเพราะอะไรคะดินก็แห้งมาหลายเดือนเนาะพอตกปุ๊บสนับสนุนคลิปของยายไฟด้วยนะจ๊ะรับชมโฆษณาให้จบด้วยค่ะขอบคุณค่ะคลิปใหม่เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะก็ซึมซับซึมซับซึมซับเข้าไปเลยไหลลงพื้นข้างล่างนะคะเพื่อนๆแต่นี่ค่ะสดชื่นได้ใจก็คือดอกรักเนี่ยค่ะเพื่อนเห็นไหม ดอกโอ้มาดูบรรยากาศกันค่ะเพื่อนๆเห็นดอกรักไหมคะ ได้น้ำฝนเป็นไงคะสดชื่นเลยค่ะ สดชื่นเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้มาดูบรรยากาศกันค่ะเพื่อนๆเห็นดอกรักไหมคะ ได้น้ำฝนเป็นไงคะสดชื่นเลยค่ะ สดชื่นเลยค่ะเพื่อนๆดู ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฟสายลุยค่ะเห็นไหมคะนี่คือดอกรักมีเยอะๆก็ไม่มีราคา นี่ค่ะโอ้มาดูบรรยากาศกันค่ะเพื่อนๆเห็นดอกรักไหมคะ ได้น้ำฝนเป็นไงคะสดชื่นเลยค่ะ สดชื่นเลยค่ะเพื่อนๆดู เขาเลยค่ะเพื่อนๆปล่อยเขาอยู่อย่างนี้ค่ะ อยู่กับความสดชื่นตามธรรมชาติของเขาเห็นไหมคะ นี่ค่ะสวยงามค่ะนะคะเพื่อนๆ